สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผม BreakGate อยู่ในเกม Valheim เกมที่หลายคนอยากจะให้ผมเล่นนะมา แล้ววันนี้ผมก็จะมาตอบคำตอบที่ทำไม ผมถึงไม่ยอมไลฟ์เกมนี้นะครับ สาเหตุง่ายๆนะมา และนี่ก็คือสาเหตุที่ว่า ทำไมผมถึงไม่ยอมไลฟ์นะครับ เพราะว่า ผมนั่งเล่นออฟไลน์โดยที่ผมไม่ได้ไลฟ์นะมา เกมมันเล่นเพลินดีนะครับแล้วผมไม่อยากไลฟ์นะมาผมอยากจะนั่งฟังเพลง แล้วก็นั่งเล่นไปเรื่อยๆของผมผมเลยไม่อยากไลฟ์นะครับ และนี่ก็คือสิ่งที่คุณได้ <laughs> นะครับ คนหลายๆคนชอบบอกพี่ทำไมพี่ไม่ไลฟ์เกมนี้สักทีนี่คือคำตอบครับผมเล่นจนจบไปแล้วครั้งหนึ่งครับ นี่คือคำตอบครับผม คำตอบคือผมเล่นจนจบไปแล้วครั้งหนึ่งครับ นั่นนี่คือบ้านผมสร้างเนอะมาพาเข้าไปทัวร์สักหน่อย ทัวร์บ้านของผมสักหน่อยเสียงอาจจะไม่ดังมากในเกมนี้เพราะผมไม่ได้เปิดเกมเสียงดังนะมา นะนั่นคือหัวกะโหลกบอสตัวสุดท้ายนะผมฆ่ามัน2รอบนะมา รอบแรกฆ่าเพื่อเอา buff นะเดี๋ยวผมพาไปดู อันนี้รอบ2เอามาประดับบ้านนะมาแล้วก็หัวบอส3หัวตรงนั้นนะมา ส่วนบอสอีกตัวนึงผมประดับไว้ตรงนี้ ข้างหน้าตรงนี้นะ นั่นคือบอสอีกตัวนึง โอเค นั่นแหละนะมาและนี่ก็คือที่หมักพวกยาต่างๆนะมา อันนี้เป็นที่ทำอาหารโต๊ะกินข้าว มีแครอทมี turnip ส่วนฟาร์มบาเล่กับ flax จะอยู่ที่หนึ่งเพราะว่ามันปลูกได้ที่ plain นั่นนะ ฟาร์มที่นั่นผมไม่ได้ทำบ้านที่นั่นนะเว้ยเพราะผมขี้เกียจนะผมทำแค่เป็นฟาร์มแบบ เอาไว้ทำของจำเป็นเฉยๆ นะครับอันนี้ก็จะเป็นคลังเก็บของต่างๆนะมาผมได้ทำการแปะชื่อเอาไว้ ว่าแต่ละคลังมีอะไรบ้างต้องเก็บอะไรบ้างนะอันนี้เป็นเตาต่างๆก็อย่างที่เห็นนั่นแหละนะมาเรือของผมก็อยู่ตรงนี้นะตรงนี้ก็เป็นท่าเรือ นี่ก็ประตูวาร์ปทั้งหลายนะมา ไม่ว่าจะเป็นบอสกวางบอส Elder บอส slime ผมตั้งชื่อว่า Swamp บอสมังกรแล้วก็บอส skeleton นะบอสสุดท้ายเรียงกันไปนะมา Help อันนี้คือ Emergency นะเป็นวาร์ปฉุกเฉิน ในกรณีที่ผมออกไปผจญภัย แล้วผมเวลาผมจะออกไปข้างนอกหรือออกไปผจญภัยผมจะเตรียมอุปกรณ์ไว้สร้าง portal ไปสักชุดหนึ่งนะมา และในกรณีที่ผมอยากกลับบ้านโดยที่เรือพังหรืออะไรอย่างงี้นะมาผมก็ วาง portal แล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็น help อันนี้เป็นวาร์ปฉุกเฉินนะครับแสงก็เลยไม่ขึ้นนะมา อ๋อใช่อันนี้วาร์ปภูเขาที่ผมยังไม่ได้ทำความจริงผมไม่ต้องทำหรอกวาร์ปภูเขาเพราะว่ามันใช้อันเดียวกันกับ dragon นะมาผมแค่วางเอาไว้เฉยเผื่อในกรณีผมเจอภูเขาดีๆสักอันหนึ่งนะครับตัวนี้ก็ map ที่ผมเคยสำรวจไปนะมา สำรวจไปหลายที่อยู่นะผมไปสำรวจสุดขอบ map มา2รอบเลยซึ่งมันก็ไม่มีอะไรนอกจากเหวลงไปข้างล่างนะ ซึ่งผมก็ร่วงตายไปแล้วครั้งหนึ่งนะ เพราะผมไม่รู้ผมอยากรู้ว่ามันเป็นไงมันเลยร่วงตายแล้วของก็หายหมดเลยนะ sad นี่ก็ตำแหน่งบอสต่างๆของที่ผมเจอนะครับ อันนี้ผมไม่เจอตำแหน่งบอส เอะอันนี้ผมเดินไปเจอตำแหน่งบอสเองไม่ได้เจอเสานะมั้งคือบอสบางทีมันจะเป็นเสานะถ้าเกิดเราเจอ rune บอสเนี่ยหรือเสาบอสเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะมันจะบอกตำแหน่งเป็นรูปหัวกะโหลกอีกทีหนึ่งแต่อันนี้ผมไปเจอด้วยตัวเอง ผมเลยต้อง mark ด้วยตัวเองว่า Skeleton King นะผมไม่รู้มันชื่อว่าอะไรมันมีชื่อของมันอยู่ละผมจำได้ตอนข้างมันเป็นตัว Y ขึ้นต้นนะ อันนี้ก็เป็น plain เป็นสถานที่ที่ผมปลูกข้าวนะครับอันนี้เป็นบ้านเก่า เดี๋ยวเราไปดูสถานที่ปลูกข้าวของผมกัน ว่าเป็นยังไงนะครับสถานที่ปลูกข้าว ผมไม่ได้ปลูกใหญ่มาก เพราะว่าเล่นคนเดียวมันเลยแบบไม่ได้จำเป็นอะไรขนาดนั้นความจริงจะขยายให้มันใหญ่กว่านี้แต่ว่า แค่นี้ก็เหลือละนะครับสถานที่ปลูกข้าวของผม อันนี้เป็น flax นะมายังไม่ได้เก็บเกี่ยวเลย ข้าวกำลังปลูกใหม่อยู่นะเพราะว่าเพิ่งเก็บเกี่ยวไปเมื่อไม่นานนี้ก่อนที่ผมจะ มาอัดนะมา อ๋อต้องเติมพลังงานอันนี้แล้วเนี่ยเริ่มเหลือน้อยแล้ว โอเค ไปบ้านเก่ากันดีกว่า ไปแวะบ้านเก่ากันสักหน่อยนึงนะ บ้านเก่าไม่มีอะไรนะบ้านเก่าสาเหตุที่ผมทิ้งมันไปเพราะว่าผมไม่ได้ปรับหน้าดินนะดูดิ เละไปหมดเลยนะบ้านสูงสูงเป็นสูงชันสูงเนินนะมา แล้วมันดูแบบ ไม่รู้อะมันดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ผมเลย ทิ้งบ้านเก่าไปนะแต่ผมไม่ได้ย่อยของเก่านะผมทำของใหม่ในบ้านใหม่เองเด้อ ที่เก็บของอยู่เลยดู แต่ผมมองว่ามันเล็กเกินมันไม่เล็กเกินไปแต่มันเละเกินไปนะ เนี่ยหน้าดินมันเละเกินไปนะเวลาจะต่อเติมอะไรมันยุ่งยากนะผมเลยต้องไปปรับหน้าดินใหม่ที่บ้านหลังใหม่นะ เลยสร้างบ้านหลังใหม่เอาง่ายดีความจริงมีบ้านหลังแรกแบบของแรกสุดอยู่แต่ว่า บ้านหลังนั้นย่อยทิ้งไปละ เอ๊ะหรือว่ายังไม่ได้ย่อยทิ้งอยู่ตรงนี้นะ บ้านหลังแรกอยู่ตรงนี้ ยังเหลือแค่โครงบ้านอยู่แต่ว่าของภายในนี่หายหมดแล้วเพราะผมย่อยไปทำบ้านตรงนู้นบ้านเก่าไปแล้วนะ อ๋อใช่พาทุกคนไปดูไอ้นี่กันก่อนดีกว่าแป๊บนึง เดี๋ยวพาไปดูหัวกะโหลกบอสที่ผมฆ่าไปแล้ว5ตัวนะครับ คือมันไม่มีอะไรเหลือให้ผมทำแล้วล่ะยกเว้นแต่ว่าสร้างบ้านนะมาซึ่งมันก็ เพลินดีละนะครับ ผมเล่นจบไปนานละ ความจริงผมเล่นจบไปนานมากแล้วประมาณไม่รู้เหมือนกัน แต่ผมก็เข้ามาเก็บเกี่ยวอะไรเรื่อยเปื่อยนะ มันดูเหมือนไม่มีอะไรมันก็ไม่มีอะไรจริงๆแหละแต่ก็เข้ามาเก็บเกี่ยวเข้ามาเลยดูวันที่139ที่ผมเล่น139วันที่เล่นมา เวลาช่างผ่านไปเร็วเหลือเกิน กินอาหารครับ เสียงเกมอาจจะไม่ดังมากนะอย่างที่บอกนะผมเล่นเกมนี้ผมไม่ได้เปิดเกมเสียงดังมัน เรื่อยๆมากกว่า มันก็เพลินดีแหละ ก็ค่อยเดินไป กินยา stamina เลย กินยา stamina เลยแล้วกันเนอะ ผมกินยาเพิ่ม stamina นะทำให้ stamina มันสูงขึ้นนะ โอเค ผมลืมโชว์ห้องนอนให้ดูกับห้องครับของ น่าจะเห็นมันผ่านอยู่มั้งแต่ว่าห้องนอนไม่เห็นกัน ห้องนอนคิดซะว่ามันเป็นห้องที่ มีเตียงใหญ่มันเป็นเตียงขนาดใหญ่นะมันไม่ใช่เตียงฟางธรรมดานะมันเป็นเตียงขนาดใหญ่ที่มีผ้ามีหนังเป็นผ้าห่มนะ สีเตียงเรียงกันนะผมวางไว้เผื่ออนาคตเฉยๆ เดี๋ยวผมแปะภาพไปดูแล้วกันว่าเป็นไงเพราะว่าผมลืมอัด คนดูจะได้ยินเสียงยายผม <laughs> ไม่เป็นไร ใส่ไว้ในคลิปนี่แหละ อ๋อนี่ไงแท่นบอสนะ นี่คือแท่นบอสทั้งหมดที่ผมฆ่าไปนะ นี่บอสตัวแรกบอสกวางทำให้โดดใช้ stamina น้อยลงวิ่งใช้ stamina น้อยลงบอส Elder ทำให้ ตัดต้นไม้เร็วขึ้น บอส slime ผมเรียกว่า slime นะมันคือ Bonemass นะมันทำให้โดน damage น้อยลงนะ อันนี้เป็นบอสมังกรผมใช้ buff มันอยู่นะครับทำให้ ภัยทำให้ลมลู่ ตอนเวลาผจญภัยใช้เรือนะ ซึ่งมันจำเป็นมากนะเวลาลมโต้แล้วมันไปช้ามากเผลอๆไม่แทบไม่เดินเลยนะครับตอนลมโต้นะ ส่วนนี้บอสตัวสุดท้ายนะครับ มันทำให้กันธาตุนะบอสตัวสุดท้ายกันธาตุ ซะมากกว่า แล้วมันก็จะมีโซนอื่นอีกนะแต่ผมไม่ได้วาง portal มันจะมีโซนนี้โซนข้างบนนี้นะมันจะมีโซน Mistland นะมา ข้างบนนี้นะ มันจะเป็นโซนที่มีใยแมงมุมเต็มไปหมดเลยนะแล้วมีแต่ต้นไม้ใหญ่ๆมีหัวกะโหลกใหญ่ๆด้วยซึ่งก็จะเป็นโซนแมงมุมในอนาคตนั่นแหละตอนนี้มันยังไม่มานะยังไม่มีอะไร แล้วมันก็มีอีกโซนหนึ่งเป็นโซนที่จะเป็นโซนร้อนหน่อยเวลาไปถึงแล้วมันผมจำไม่ได้ตรงไหนผมไม่ได้ mark เลย น่าจะแถวนี้มั้งมันเป็นโซนร้อนที่ว่าเวลาไปแล้วมันจะมี ควันมีอะไรเต็มไปหมดเลยแล้วมันก็จะแบบ แดงๆหน่อยนะมาโซนนั้นนะแต่มันยังไม่มีอะไรนะ เพราะว่ามันยังอยู่ในระหว่างพัฒนานะ แต่ไงก็ตามนะมา และนั่นก็เป็นสาเหตุที่ว่าทำไมผมถึงไม่ ไลฟ์เกม Valheim ใช่ไหมผมก็อ่านชื่อไม่ค่อยออกนะมา นั่นเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมผมถึงไม่ไลฟ์นะเพราะผมนั่งเล่นเงียบๆออฟไลน์จนผมอิ่มแล้วนะมาสำหรับเกมนี้ และก่อนที่จะถามคำถามอื่นนะไม่ครับนี่ไม่ใช่ save พี่เจมส์ครับนี่ save ของผมเองครับ แต่ว่าเกมนี้มีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือมันสามารถโอนของจาก save ผมไป save คนอื่นได้ในกรณีที่ว่าอยาก จริงๆนะมาคือของมันเก็บไว้ในตัวละครนะมันไม่ได้เก็บไว้ใน map นะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดอยากโอนของมาให้เพื่อนก็นั่งฟาร์มคนเดียวเงียบๆแล้วก็เอาไปให้เพื่อนก็ได้นะแต่งั้นก็ตามนะคลิปครบ10 นาทีแล้วขอบคุณสำหรับตามไปละบาย